าไปแล้วเราผิดไหมที่ขี่มา้าโพนี่ไปตบหน้าโยมาบาลตอนนั้นเรากำลังแช่ออนเซนอยู่ที่นรกแล้วเราก็เจอกับม้าโพนี่ตัวสีขาวที่มีสีน้ำตาลกำลังแช่ออนเซนอยู่เหมือนกันเราก็เลยบอกมันว่าฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะที่นี่มันหนาวเกินไปโพนี่ก็เลยบอกว่างั้นเอามาหนึ่งล้านฉันจะพาเธอออกไปเราบอกโพนี่ไปว่าเราไม่มีตังติดตัวเลยสัก,กบาทมีแค่ห้าร้อยบาทเอง พอนี้เห็นเราสงสารก็เลยช่วยเราแบบฟรีฟรีอนี้ให้เราขึ้นขี่หลังแล้วพอนี้ก็บินออกนอกอวกาศเราดีใจมากที่จะได้กลับดาวพูโตแล้วเพราะเราคิดถึงพ่อกับแม่ของเรามาก ทันใดนั้นสิ่งที่ฝันของฉันก็ได้จบลงเพราะยมาบาลไล่เอามีดลายคิตตี้ไปจิ้มตูดโพนี่อย่างรุนแรงแล้วฉันก็ห้ามยมาบาลเอาไว้ว่าเฮ้ยอย่ามาฆ่าอีโพนี่นะตอนนั้นฉันก็ทําอะไรไม่ได้นอกจากเอาแต่บอกให้ยมาบาลหยุดแล้วโพนี่ก็พยายามเร่งสปีดเพื่อพาฉันกับดาวโพโ,โตให้ได้แล้วตอนนั้นยมาบาลก็ไล่เอาปืน